สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องผมกับน้องลำไยและก็น้องผู้ชายนะครับ น้องผู้ชายเนี่ยผมขอไม่เรียกชื่อนะครับ ผมขอเรียกว่าน้องผู้ชายนะครับ ปัญหานะครับของผมกับน้องลำไยนะครับ ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเพราะว่ามีมือที่สามเข้ามานะครับ มันเป็นปัญหาเริ่มต้นจากผมกับน้องลำไยก่อนนะครับ หลักๆก็มาจากผมครับ เริ่มต้น ผมเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในการเข้าสังคม ไม่ชอบการปาร์ตี้สังสรรค์ ไม่ชอบงานจัดลงจัดเลี้ยง เวลาน้องลำไยจัดกิจกรรมสำคัญในวันสำคัญหรือว่าวันหยุดอะไรของเขา ผมจะไม่ค่อยไปเข้าไปร่วมด้วย ซึ่งน้องลำไยก็จะน้อยใจผมเรื่องนี้มาตลอด แล้วก็พยายามให้ผมปรับครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่ปรับเพราะผมมองว่าผมไม่ได้ผิดอะไรณเวลานั้นนะครับณตอนนั้น แล้วก็มันมามีประเด็นหลักๆเลยตอนที่ผมซื้อโต๊ะสนุก อันนี้ปัญหาก่อนหน้านั้นก็สะสมมาแล้วนะครับ แล้วผมซื้อโต๊ะสนุกเข้ามาในบ้านครับ และช่วงซื้อโต๊ะสนุกใหม่ๆ ผมฝึกสนุกจริงจังมากๆ ผมอยากเล่นสนุกเก่ง ก็เลยฝึกแบบจริงจังเลยครับ น้องใหญ่มาถึงบ้านตีสี่ใช่ไหมครับ ผมยังเล่นสนุกไม่เสร็จ น้องใหญ่มาถึงบ้านแปดโมงเช้า ผมก็ยังเล่นสนุกไม่เสร็จครับ จนน้องใหญ่ก็เริ่มถาม ว่าพี่ทำไมพี่ไม่ค่อยเล่นสนุกตอนที่หนูออกไปงาน เวลาหนูกลับมาถึงบ้านนะพี่หยุดเล่นได้ไหม ผมก็เฉยก็เล่นเรื่อยๆมาแบบนั้นอยู่ตลอดครับ แล้วทีนี้น้องใหญ่ก็มาพูดอีก ผ่านไปสักระยะหนึ่งผมก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมครับ น้องใหญ่ก็พี่รู้ไหมว่าข้อเสียของพี่อ่ะเวลาพี่ทำอะไรอะนะ พี่จะหมกมุ่นและพี่ก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นสิ่งเดียวเลย จนพี่อย่าลืมไปเลยว่ารอบข้างพี่ยังมีสิ่งอื่นยังมีคนอื่นอยู่อีกมากมาย ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ผิดอะไรครับตอนนั้น เพราะผมเล่นอยู่ในบ้าน ผมไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอก อันนี้เป็นความคิดผมนะครับ ผมก็เลยตอบน้องใหญ่ว่า ถ้าอ้ายอึดอัด เดี๋ยวปุ้ยจะกลับไปอยู่ที่ใต้ก็ได้ครับ น้องใหญ่ก็บอกทำไมต้องกลับไปอยู่ที่ใต้ ผมก็บอกอ๋อก็ถ้าอึดอัดกัน ก็บอกโอเค ถ้าพี่คิดดีแล้ว พี่พี่ลองคิดดูใหม่ ผมก็บอกไม่ต้องคิด เพราะว่าเดี๋ยวผมกลับไปอยู่ใต้เลย จะได้ได้รู้กันด้วยว่าแต่ละคนต้องการอะไร เผื่อว่าเราจะเข้าใจกันมากขึ้น ผมบอกแบบนี้เอง แล้วผมก็แยกไปอยู่ที่ใต้ครับ แต่ระหว่างที่ผมอยู่ที่ใต้นะครับ ผมก็มีงานอยู่บ้างนะครับ ไปอยู่ใต้ไม่ค่อยได้กลับมาปทุม จนแม่แดงโทรไปว่า ปุ้ยลูกทำไมปุ้ยไม่ค่อยเข้าบ้านเราเลย ปุ้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผมบอกผมไม่มีปัญหาอะไรครับแม่ ผมกลับมาปลูกบ้านที่ใต้ ผมกลับมาสร้างบ้านที่ใต้ครับแม่ เดี๋ยวผมเสร็จธุระเดี๋ยวผมกลับไป แม่แดงก็เข้าใจแบบนี้ เพราะว่าผมกับน้องใหญ่จะไม่เอาปัญหาไปให้แม่แดงได้รับรู้ครับ แล้วระหว่างที่ผมกลับมาอยู่ใต้ผมก็ส่งคลิปส่งรูปที่ผมปลูกสร้างบ้านที่กำลังสร้างบ้านให้ช่างมาทำบ้านให้น้องลำไยดูอัปเดตว่าเนี่ยปุ้ยทำบ้านแล้วนะ ปุ้ยทำบ้านแล้วนะ อ่าปุ้ยอาจจะไม่ได้กลับไปอยู่ที่นั่นต่อไปไอ้ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆต้องวางแผนชีวิตดีๆต้องดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลแม่นะ ปุ้ยอาจจะไม่ได้กลับไปแล้วปุ้ยก็จะ ปักหลักอยู่ที่ใต้อาจจะปักหลักอยู่ที่ใต้ผมบอกแบบนี้ น้องลำไยเขาก็โอเคครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าเออเขาเคารพการตัดสินใจของผมถ้าผมต้องการแบบนี้เขาก็ขัดไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้ก็ตกลงกันว่า ถ้าผมจะมีใครน้องลำไยก็จะไม่ปิดโอกาสแต่ขอให้บอกถ้าน้องลำไยจะมีใครก็ขอให้บอกผมก็เองก็จะไม่ปิดโอกาสก็ตกลงแยกกันใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะครับแต่แค่ตอนนั้นเราไม่ได้มามาเปิดอะไรให้ให้ใครดูนะครับก็แยกกันอยู่อยู่พักใหญ่ๆระหว่างที่แยกกันก็มีการแซวคุยกันอยู่เรื่อยๆแต่น้อยลงจากที่จากที่เราอยู่ด้วยกันเราคุยกันน้อยลงนะครับณเวลานั้นก็มีการแซวกันตามภาษาคน รักกันคนเคยอยู่ด้วยกันว่าเออไอ้คงมีคนจีบเยอะแหละเขาก็พี่ก็คงจะคุยกับคนนู้นคนนี้บอกโอ้ไม่หรอกไม่มีเวลาว่างไอ้ก็เออหนูก็ไม่ยังไม่ไม่ได้อยากคุยกับใครไงก็แซวไปแซวมาอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยๆ จนวันหนึ่งน้องใหญ่ก็มาพูดจริงจังว่าเออเขาจะคุยกับเนี่ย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 แต่ตอนนั้นผม ผมก็มองว่าเออเป็นการคุยแบบ นะเด็กๆเนี่ยคุยคุยกันไม่ไม่มีปัญหาอะไรก็คุยกันไป ครับพอผ่านมาสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับน้องใหญ่ก็ เริ่มโทรมาปรึกษาคุยปรึกษาบ่อยขึ้นว่าเออพี่เนี่ย พี่คิดว่ายังไงเหรอผมก็โอเคก็ลองคุยกันไปก่อนก็ก็ลองคุยกันไปไม่เป็นไรหรอกผมก็บอกแบบนี้นะครับ แต่ก็ให้ระวังหน่อยว่าเขาเข้ามาแบบไหนให้ดูดีๆเพราะว่าไม่รู้เขาเข้ามาเขาต้องการอะไรจากเรานะก็ค่อยๆดูกันไปก็บอกน้องใหญ่ไปแบบนี้ จนเขาก็คุยกันผ่านไป ผมก็ก็สังเกตมาตลอดก็ก็ติดตามเขามาตลอดนะครับเพราะยังหวังดีต่อกัน ยังเป็นห่วงเป็นใยต่อกัน ก็จนผ่านไป น้องใหญ่มีปัญหามีปัญหาก็มาปรึกษาผม ว่าพี่เนี่ยอยู่ๆแฟนของน้องผู้ชายคนเนี้ยเข้ามาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยผมบอกเอาแล้วไหนเขาบอกว่าเขา อ่าเลิกกับแฟนแล้วเขาแยกกับแฟนแล้วเพราะว่าตอนก่อนที่น้องใหญ่จะไปคบกับน้องเนี่ยน้องใหญ่ก็บอกหมดว่าผู้ชายพูดมาแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมก็ ผมก็ได้รับรู้มา น้องใหญ่ก็บอก หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงหนูไม่รู้แต่อยู่ๆเนี่ยแฟนเขาโผล่มาแบบนี้ผมก็บอกงั้นไอ้โดนหลอกแล้ว ผมพูดแบบนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่าน้องผู้ชายนะครับหรือว่าใครแต่ความรู้สึกผมเพราะว่าพฤติการมันทำให้ผมรู้สึกได้ว่า น้องใหญ่น่าจะโดนหลอกหรือเปล่านะครับ ก็ไม่อะไรครับก็ ปรึกษากันไปน้องใหญ่ก็เครียดช่วงนั้นเครียดมากก็ปรึกษากันกันบ่อยขึ้นคุยกันบ่อยขึ้น เครียดทีนี้ก็ น้องใหญ่ก็บอกว่าพี่ เขาเรียกเงินหนูสิบล้าน ผมตกใจผมบอกแล้วบริษัทรู้ยัง หนูคุยกับบริษัทแล้วผมบอกโอ้โห ทำไมเรียกตั้งสิบล้าน อันนี้มันแปลกๆนะผมบอกอันนี้มันแปลกๆมันผิดปกตินะนะไอ้นะ เขา ตกใจทำอะไรไม่ถูก ผมบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยคุยกับบริษัทลองดูผมก็โทรคุยกับบริษัทของน้องลำไย ก็ปรึกษากันว่า ลองลองนัดมาคุยดูไหมเพราะว่า ทั้งผมทั้งทางบริษัททั้งลำไยก็ไม่อยากจะให้มันเป็นปัญหาใช่ไหมครับ เพราะว่าคนที่รักน้องลำไยหรือคนที่รักเราเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราไปเจอข้อมูลจริงไม่จริงมายังไงแต่ถ้ามีปัญหาคือ เราเป็นคนสาธารณะ เราก็ต้องโดนตำหนิติเตียนอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเกิดตรงนี้ใช่ไหมก็อยากให้มันจบ ก็บริษัทกับน้องใหญ่ก็นัดคุยกับน้องผู้หญิง แต่ผมไม่ได้อยู่ด้วยในเหตุการณ์นะครับเพราะนั้นผมยังอยู่ที่ใต้อยู่ ตกลงกันจ่ายเงินสองล้านมีการเซ็นรับเงินเรียบร้อย นะครับมีสัญญาการเซ็นรับเงินสองล้านบาทน้องผู้หญิงเป็นคนรับเงินนะครับ รับเงินไปก็คิดว่าทุกอย่างจะจบ รับปากกันว่า ทุกอย่างจะจบหมดทุกอย่าง ทีนี้ น้องใหญ่ก็ ไม่ได้คุยต่อกับน้องผู้ชาย เพราะว่าคือคือไม่ไม่ไม่น้องใหญ่เขาไม่อยากคุยแล้วเขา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 กลัวเขาอะไรเป็นเขาเขารู้แล้วทีนี้เขารู้แล้วว่าเออมัน มันไม่ใช่ละ ทีนี้ผม อ่าเขาก็จะให้ทางบริษัทเนี่ยก็จะให้น้องผู้ชายในจุดผมบอกให้หยุดไม่ได้ ต้องหักตังค์เขาด้วยให้เขาทำงานไปต้องให้เขาได้รับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้ทำด้วยเพราะว่าเป็นผู้ชาย ก็ต้องต้องรับผิดชอบในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ให้เขารับผิดชอบให้เขาได้ทำงานไปได้รับผิดชอบไป ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับไม่มีเยื่อมีใยอะไรต่อกันผมก็โอเคทีนี้ผมก็ย้ายกลับมาอยู่ปทุมเหมือนเดิมนะครับ กลับมาอยู่ปทุมก็ปรับความเข้าใจกันเข้าใจกันได้มากขึ้นนะครับจากสิ่งที่เราเคยมีปัญหาเคยพลั้งพลาดกันมาก็ปรับความเข้าใจกัน ก็มามีปัญหาจน งานวันเกิดน้องใหญ่ที่ผ่านมาก็มามีปัญหาอีกรอบนึงนะครับก็คือรอบนี้น้องใหญ่ก็เตรียมงงเตรียมงานเหมือนเดิมนะครับ ซื้อเสื้อผ้าให้ผมไม่ไม่แดงพี่ใส่ชุดนี้นะแม่ใส่ชุดนี้นะไปเวลานี้นะหนูรอตัดเค้กรอเป่าเค้กตอนนี้นะจัดที่นี่นะมีพี่ๆที่พี่รู้จักด้วยมีพี่ๆที่พี่ชื่นชอบมาในงานด้วยนะผมก็โอเคครับรับปากเป็นมันเป็นหมอพอถึงเวลาผมให้เพื่อนไปส่งแม่แล้วผมก็ไม่ไป แม่ก็คือแม่แดงครับคุณแม่น้องใหญ่ผมไม่ไปในงาน ซึ่งน้องใหญ่เขาก็งอนแต่ที่ผมไม่ไปในงานมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลยนะครับคือผมก่อนหน้านี้เวลาน้องผมก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยน้องใหญ่เขาก็งอนเขาก็โอ้สรุปพี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนี่อะไรเงี้ยครับอืม ก็คุยกันน้อยลงอีกแต่ทีนี้เราอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้แยกกันแล้ว แต่ยังอยู่บ้านเดียวกัน ผมก็ไปชดประชันอยู่เรื่อยๆว่าถ้าอ้ายเข้าบ้านนะปุ้ยก็ไม่เข้าก็ได้นะก็จะไปชดประชันอยู่แบบเนี้ยจนถึงขั้นผมถอดแหวน ออกแหวนน้องยายซื้อให้ใส่ น้องยายก็ถามว่าแหวนไปไหนผมถอดทิ้งไปแล้วขี้เกียจใส่นะผมบอก ผมก็ตอบไปอ้วนๆแบบเนี้ยซึ่งมันมันมันเป็นคำพูดที่ไม่แรงไม่หยาบแต่มันทำลายความรู้สึกผม ผมประชดประชันด้วย น้องใหญ่บอกแล้วเรื่องเราจะเอาไงผมว่าเอาไงก็ได้ก็แล้วแต่อ้าย ก็ถามย้ำกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆเจอกันนั่งกินข้าวก็ถามอยู่แบบผมผมไม่อะไรก็ ก็ไม่อะไรจน เมื่อวันที่ผ่านมาที่น้องใหญ่ได้โพสต์อันเนี้ย คือเขาโพสต์เพราะว่า เนี่ยน้อยใจผมว่าทำไม่ชัดเจนไปเลยเขาก็โพสต์พอผมเห็นน้องใหญ่โพสต์ผมก็โทรไปเคลียร์ โทรไปเคลียร์เออปุ้ยยังไม่ได้อยากให้มันมันจบแบบนี้จริงๆนะปุ้ยแค่ประชดเดี๋ยวปุ้ยจะปรับตัวเองปุ้ยปุ้ยจะเริ่มปุ้ยจะนั่น ส่วนน้องใหญ่ก็พี่จะให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนูได้เลยนะหนูก็ยินดีจะปรับแต่พี่ก็บอกหนูพี่อย่านิ่งพี่อย่าเฉยไม่ใช่หนูถามอะไรพี่ก็ไม่ตอบพี่ก็บ่ายเบี่ยงนู่นนี่นั่นบางทีหนูก็เหนื่อยหนูทำงานหนักอะไรเงี้ยผมว่าโอเคครับปุ้ยขอโทษเราก็ขอโทษขอโพยกัน แต่เราเคลียร์กันพอเราเราเคลียร์กันเราดีกันมันก็มีปัญหาตามประเด็นที่เราเห็นนะครับที่ผมได้ชี้แจงไปก่อนเนี่ยมันก็ออกมานะครับ ผมกับน้องใหญ่นะครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ให้กำลังใจเราแล้วก็เข้าใจคอมเมนต์เข้าใจคนที่มองอีกด้านหนึ่งมองอีกมุมหนึ่งเราเข้าใจได้ผมกับน้องใหญ่เป็นคนสาธารณะครอบครัวเราเป็นคนสาธารณะทั้งสองคนเรา ยินดีรับคำชมและคำติเตียนคำตำหนิคำตักเตือนเรายินดีรับไว้หมดนะครับ แต่น้องลำไยไม่ได้ทำผิดต่อผม น้องลำไยไม่ได้ทำผิดต่อผมเลยนะครับพี่ๆที่เข้าใจผมเห็นใจผมผมยินดีดีใจมากแต่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรต่อผมนะครับ ผมก็ พูดเท่านี้นะครับนี่คือความจริงทั้งหมดนะครับ